วิธีปลูกมันในกระถางนะครับ มันหวานปลูกไว้ครั้งเดียวกินได้ตลอดไปวิธีง่ายแสนง่ายนะครับ ขั้นตอนแรกคุณใส่น้ำไว้แบบนี้เลย คุณนำมันที่คุณอยากกินน่ะเอามาแช่น้ำแบบเนี้ยนะครับ รอให้มันงอกแบบนี้ออกมา หรือว่าคุณจะทำแบบนี้ครับ วางไว้ในดินกบไว้ครึ่งเดียวนะครับ พอมันใบออกมาแตกยอดออกมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะมาแล้ว ขั้นตอนต่อมาครับง่ายแสนง่ายครับ คุณนำกรรไกรมาเลยครับ แล้วคุณมาตรงนี้ครับ ตัดครับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับเราเหลือไว้สัก3ข้อก็ได้เนี่ยเราเหลือไว้3ข้อนะครับ เพราะว่านำมาใส่ ในน้ำปลูกต่อไปเหมือนเดิมเนี่ยเพื่อเราจะได้เอาไว้มียอดพันธุ์ไว้ปลูกได้ตลอด ขั้นตอนแรกเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาครับ เมื่อเราได้ยอดพันธุ์แล้วนี่ มันอะไรก็ได้นะที่คุณชอบกินแล้วคุณก็มานับข้อเลยครับ ประมาณเนี่ย1 2 3 4ประมาณสัก4ข้อแบบนี้นะครับเอาให้เรา4ข้อปุ๊บเราตัดมาเลย ปั๊บแล้วเราก็ ริดใบออกนะครับปุ๊บริดใบออก2ใบนะครับ เอาใบออกแบบนี้นะเห็นไหม ปุ๊บนี่ลดการคายน้ำนะครับ แล้วก็เวลาเราปลูกง่ายแสนง่าย สูตรดินปลูกคุณไปสามารถเลยสูตรสุดยอดดินปลูกสดชื่นคุณ search เลย เรานำดินปลูกมาแบบนี้ เรานำยอดพันธุ์ที่เราได้เนี่ยที่เราจะปลูกครั้งเดียวแล้วก็มีกินไปตลอดนะครับ มาปักไปเลยนะครับ ยอดเอาไปปักนะครับ ส่วนรักปักใจคุณฮัน เดี๋ยวเรานำไปปลูกต่อได้อีกนะ แล้วก็สามารถเห็นไหมมียอดเอาไว้ เป็นต้นพันธุ์ไปได้ตลอดข้างหลังนี้มีทั้งมะละกอที่สดชื่นทดลองผสมสายพันธุ์ต้นไม้ป่าต้นพฤกษ์ต้นอะไรเต็มไปหมดต้นผลไม้แปลกนะครับ วางไว้เป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ ชั้นอะไรชั้นรักเธอฮัน ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ชวนที่รักไปที่ร่มได้หมดนะครับ แต่มาคนเดียวก็ได้ ใส่กระถางเล็ก ๆ เอาไว้ชำไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าคุณจะนำไปปลูกตรงที่คุณอยากจะปลูกเลยก็ได้สดชื่นจะชำไว้ตรงนี้ เลือกตรงที่เป็นแสงรำไรนะครับ มีแสงรำไร แล้วเราก็นี่ครับรดน้ำช่วงแรกเราก็รดน้ำได้เลยครับ เช้าเย็นนะครับ พอจนต้นเนี้ยมันแข็งแรงรากมันแข็งแรง เราก็นำย้ายไปปลูก ซึ่งผมจะย้ายไปปลูกตรงนู้นก็เป็นทำกระถางไว้โดยเฉพาะว่าคุณตากล้องชอบกินมันม่วงมันหวานมันญี่ปุ่นเราก็ปลูกเอาไว้กินเอง ได้สุขภาพ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูหน่อย ตรงนี้ก็เป็นพวกมะละกอที่ผมทดลองผสมสายพันธุ์เอาไว้นะครับ ก็ทดลองปลูกเอาไว้มะละกอนี่ก็เยอะหน่อย นี่คือต้น ผลไม้แปลกต่างๆ อย่างมะนาวเนี่ยก็สามารถเอามาปลูกในกระถางได้ พืชผักสวนครัวพืชผักพื้นบ้านเนี่ยปลูกครั้งเดียวเรามีกินไปตลอดแถมช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับใครดูอยู่ปลูกต้นไม้คนละต้น2ต้นนะครับได้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจลดภาวะโลกร้อน แล้วโลกก็จะสดชื่น